桃花落尽，昨日寻无迹。前途风雨聚散云不定，怎奈余生流离，宿命的掌心。若年岁少能留我一息，若你懂我的真意，只身闯入棋局，落子无回忆。纵然这一生枷锁困我着我，此生都经过，无畏命运的蛊惑，斩断了因果。缘分这一世枷锁，爱过恨过，终不负诸托。以星火淬炼成果，不去轮廓。
ลวงเล่ห์เสน่ห์ดอกท้อ ตอนที่เจ็ด จวนสกุลเซิน แม่นางเจียงสมเป็นผู้กล้าในหมู่สตรี ถึงกับอยู่ในบ่อนพนันเงินทองเหมือนกับเข้าแดนไร้คน
ท่านเสนาให้เกียรติเถาฮวาแล้ว ข้าเพียงแค่โชคดี ลักคือเปลี่ยนเสาเล็กๆน้อยๆ
แม่นางเจียงถ่อมตัวเกินไปแล้ว ข้าอายุยี่สิบรับราชการถึงตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้ว เคยเห็นคนทุกประเภท แต่ข้าไม่เคยเห็นคนอย่างแม่นางเจียง เป็นองค์หญิงฐานะสูงส่งกลับอ่อนน้อมถ่อมตนเก่ง ฉลาดเหนือผู้คน แสร้งเป็นหมูเพื่อกินพยัคฆ์ ตีไม่ได้ ฆ่าไม่ตาย ขังไม่อยู่
ในเมื่อรู้แล้วว่าข้ามีฝีมือติดตัว เหตุใดท่านจึงไม่ร่วมมือกับข้าล่ะ
เจ้าทำอะไรได้
แผนที่บ่อนพนัน เวลาเปลี่ยนกะของคนรับใช้ รวมถึงเส้นทางข้ารู้หมดแล้ว คืนนี้สามารถฟื้นฟูทั้งหมด มอบให้กับท่านได้ นี่คืออย่างแรก อีกอย่างหนึ่งคืนนี้ท่านเสนาเล่นพนัน เห็นชัดว่ามีเจตนาแอบแฝง สืบเรื่องเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนเหล่านั้นกับบ่าวรับใช้คือเรื่องหลัก จากความสามารถของท่านคงสำรวจคลังเงินแล้ว กลับไม่เคลื่อนไหว ท่านคงจะไร้ทางทำเรื่องนี้คนเดียว จำต้องมีคนช่วยท่านยื้อเวลา
เรื่องนี้มีความเสี่ยงมาก เจ้าคิดดีแล้วแหละ
ไม่กลัวอันตราย ขอแค่ช่วยชิงไทยออกมา
ว่าครั้งต่อไปจะออกอะไรได้ แม่นางเจียงความจำดีฝึกฝนสักหน่อยเมื่ออยู่ในบ่อนจะต้องโดดเด่นแน่นอน คราวนี้ ข้าเลือกทอยห้าตัว
เพิ่มเบี้ย เป็นกลุ่มหลู ท่านโกงนี่
หลักฐานล่ะ
เมื่อครู่ข้าเห็นชัดเจนแล้วยังไงท่านก็ไม่ได้กลุ่มหลู
มองเห็นอะไรไม่สำคัญ เปิดออกมาเป็นอะไรถึงจะสำคัญ ด้วยความสามารถของแม่นางเจียง รับมือกับนักพนันทั่วไป ก็เพียงพอแล้ว แต่หากต้องรับมือกับคนที่ต้องรับมือ ยังใช้ไม่ได้
เหตุใดถึงเป็นกลุ่มหลูอีกล่ะ
อยากดึงดูดความสนใจและจะทายาทต้องเป็นเช่นข้า ไม่สนใจแพ้ชนะ ชักช้าอาจเปลี่ยนแปลง จะต้องฝึกคุมหมากให้ได้ในสามวัน รวมกับทักษะการคำนวณหมาก ก็จะควบคุมและจะทายาทได้สามารถยื้อเวลาให้ข้า ฝึกต่อไป เจ้าคิดดีแล้วนะ จะจะพัวพันความขัดแย้งของข้าและรัชทายาทหากเปลี่ยนใจจะกลับตอนนี้ก็ยังทัน
ย่อมไม่เปลี่ยนใจ
เช่นนั้นพวกเราไปเถอะ
เหตุใดถึงเดินทางทางน้ำ
เราคือวานิชผู้ร่ำรวยที่เดินทางมาเมืองหลวง ก็ต้องเข้าทางประตูใหญ่ อีกทั้งวิธีการไปบ่อนของพวกเขาเปลี่ยนทุกสองสามเดือน ตัวบ่อนพนันก็ย้ายตำแหน่งสร้างใหม่เป็นครั้งคราว
หรูหราถึงเพียงนั้นบอกว่าทิ้งก็ทิ้งเลยเหรอ
เจ้าอยู่ที่เป่ยย่วนคงเคยได้ยินว่าต้าฉีมั่งคั่ง แต่ความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่ประชาชน ทว่าอยู่ที่ผู้มีอำนาจ ตระกูลใหญ่มั่งคั่งรุ่นสู่รุ่นส่วนใหญ่ไปมาหาสู่กับบ่อนพนันเงินทอง ที่นั่นไม่ขาดแคลนเงินที่สุด หลังจากเข้าบ่อนแล้ว ข้าจะซ่อนตัวคอยช่วยเจ้า มีรายงานว่า ช่วงนี้รัชทายาทเข้าออกบ่อนบ่อยครั้ง ภารกิจเจ้าคือชนะต่อเนื่อง กระทั่งรัชทายาทออกมาเพื่อพนันกับเจ้า
กลุ่มยอดเยี่ยมห้าเก้า
อะไรนะ
กลุ่มยอดเยี่ยมห้าเก้ากินม้า
สังขารเก็บเบี้ยทั้งหมด ต้องได้กลุ่มอันดับหนึ่งจึงจะชนะ เล่นอีกหรือไม่
ข้ายอมแพ้
ข้าเอง กลุ่มเจดีชนะห้าเก้า
เล่นอีกหรือไม่
ข้าเองข้าเอง
ข้าเองข้าเอง
ลุกขึ้นข้าเอง
ข้าเอง
นี่ข้าเอง
แม่นางท่านนี้ชนะ
ออมมือ
นายท่านเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ คืนนี้มีแม่นางผู้หนึ่งมาคืนเดียวชนะหมากชูผูแปดตารวดเลย ข้าน้อยรู้ว่านายท่านน่ะเชี่ยวชาญกลวิธีนี้ที่สุด ผู้หยก ขอนายท่านช่วยสั่งสอนแม่นางผู้นั้นให้หมดตัวไปเลยขอรับ
ลองไปดูนะ
มาแล้ว
ใครอยากพนันกับข้าหรือไม่
แม่นางชนะเก้าตารวดดวงกำลังขึ้นผู้ใดจะกล้าเสี่ยงกับเจ้า
เช่นนั้นข้าก็ทำได้เพียงแลกเงินกลับบ้านแล้ว
ไปไปไปกลับดีกว่า
ไปไปไปกลับบ้านดีกว่าไปโอ้ยเซ็ง
ไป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 
จิตใจใฝ่รู้ขอเผือกก่อนดีกว่า
มีใครมาบวก
โอ้โห เบี้ยมากมายขนาดนี้ยอดฝีมือมาแล้วเหรอ
กล่าวกันว่าเก้าคือเลขมงคลจะรุ่งหรือจะร่วงข้าขอลองวัดดวงดู
จริงเหรอ
อะไรกันกลัวแพ้เหรอ
เชิญ
ท่านเสนา
เริ่มแผนการ
ขอรับ
เอาให้หนัก เครื่องหอมยกมาแล้ว แม่นางเลิกอ้อมค้อม แล้วรีบเปิดเถอะ
คุณชายจะแทงสูงหรือแทงต่ำ
ครั้งนี้ข้าเดิมพันสูง
สองหนึ่งสองต่ำ
ผิดแล้ว
ผิดแล้ว
ผิดได้
ไหวเลยข้าเราเป็นห่วงจริงๆข้าจะลุ้นไม่ขึ้น
กระดิ่ง ดูท่าหากต้องการผ่านจุดนี้ไป จะแตะกระดิ่งให้กลไกทำ
จะใช้อะไรช่วยข้าล่ะ
โฉมมาตอนกลหน เอามาแค่สองลูกอย่าทำตกพื้นเลย
นี่ขอบคุณนะ ค่ะอืมอืมอร่อยอืมอืม อืม
นายท่านมีคำสั่ง หาสตรีมีตราดอกท้อบนแขนกับพวกนาง ผมแล้วให้ข้าไม่เว้น ไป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 
คนต่อไปคนต่อไป
ยกมือขึ้นต่อแถว มายกมือขวาขึ้น คนต่อไป ยกมือขวาขึ้น
ไปยกมือขวาขึ้น
ไป
มือขวามือขวา
มือขวา
ยกขึ้นมา
พวกเขากำลังหาตัวข้า น้ำมันทาเล็บและรอยแม้จะวาดขึ้น แต่ก็ล้างไม่สะอาด ท่านไปก่อน ออกไปได้แล้วค่อยหาทางมาช่วยข้า
เจ้าไม่กลัวเหรอ
กลัว แต่ท่านและข้าเป็นตายร่วมกัน ท่านต้องหนีออกไปให้ได้
นายน้อย ท่านต้องหนีออกไปให้ได้